บ้านที่พิษณุโลกนะคะ นี่พืชผัก โอ้ยปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงนั้นนะคะที่มานะ นี่โอ้โหรกไปหมดเลยทุกคนดูสิ โอ้ยงามมากเลยอะ นั่นเป็นอะไรก็ไม่รู้กระชายหรือขาดู นู่นมะนาวต้นมะนาว มะละกอนะมันออกอยู่ประมาณเนี้ยไม่รู้จะเด็ดไปทำกินได้หรือเปล่าน่าจะยังเล็กอยู่นะคะ <laughs> ที่พ่อรถปลูกไว้นะต้นนี้โอ้ย นี่ ไปกินได้นะเนี่ย มะเขือพวงโหระพาด้วย ดูขาที่รถปลูกไว้ดูสิโอ้โหงามงาม พริกขี้หนูก็มีนะทุกคนแก่จัดแล้วด้วยแล้วดู เต็มเลยในนี้ มียอดกระถินให้กินแล้วก็ฝักกระถินด้วยนะคะทุกคน อันนี้ไม่รู้ลูกอะไรอ่ะดอกดอกมะเดื่อหรือเปล่าไม่รู้น่ะ กินได้หรือเปล่า เลยมามีต้นตะขบด้วยอ่ะ ดูสิคะสภาพโอ้ต้องตัดทิ้งหมดเลยนะเนี่ย รกมากเหลือเกินค่ะเพราะว่า ลมมันแรงฝุ่นมันก็เยอะนะคุณสามีเขาก็จัดการตรงนี้ค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะมาถูพื้นมันนะคะ
¿Qué sale ahí?
No lo sé, ya lo vi ahora, papá. Por la mañana. อุตส่าห์รดน้ำนะคะ คุณสามีเขาถอนต้นออกไปเลย มันคือกะเพรา มันโผล่อยู่ตรงเนี้ย
Mortal.
มีอยู่สองต้นแล้วดู <laughs> กะว่าจะให้มันแบบงอกงาม เราจะเอาไว้ข้างในบ้านเนี่ย ดูสิ ถอนรากถอนโคนหมดเลย สามีฉัน
Lleva para casa. Casa.
thank you นะ thank you thank you thank you
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ย My holiday my holiday <laughs> สามาพักผ่อนเมืองไทยนะคะ ทำงานต่อ ด้านหลังบ้านเนี่ยก็เก็บกวาดไปเยอะแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังสกปรกอยู่นะพื้นนะคะ ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเลยค่ะ บ้านที่อยู่ติดกันกับรถนะคะ ที่รถเอารถไปจอดบ่อยๆนะ ตอนนี้มีคนมาอยู่แล้วนะคะ ต้องมารื้อเอาเอกสารของน้องฝ้ายค่ะ เพราะว่ามอไซค์เขาเนี่ยรถยังไม่ได้ไปทำแบบให้ไปโอนเป็นมรดกนะ เพราะว่า ไม่ได้ทำเรื่องอ่ะ มันต้องต่อพรบต่อภาษีใช่ไหม ทำเรื่องให้มันเสร็จๆซะก็จะได้แบบสบายใจเนาะแม่ก็จะได้ใช้มอไซค์อย่างที่นี่เพราะว่ารถก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้อะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเขานะที่แบบว่า ยังเป็นตอนเด็กนักเรียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ บัตรประชาชนก็ยังอยู่อยู่เลยนะเก็บหมดเลยทุกอันเลยนะคะ เสื้อผ้าเยอะแยะเลย ที่เขาชอบใส่นะ อันไหนที่เขาชอบใส่ก็จะเก็บไว้ที่รถแบบเห็นบ่อยๆอ่ะ ก็จะเก็บไว้ชุดนอนเนี้ยชุดนอนเป็ดเขาชอบมาก ทำความสะอาดสักเล็กน้อยก่อนก็ไม่ได้เปื้อนอะไรเนาะเพราะว่าพี่ชายอยู่พี่ชายก็ไม่ได้ใช้มากมายเนาะ พอเรามาถึงบ้านแล้วนะเราก็มีความรู้สึกว่าเออ ฉันมาได้พักผ่อนเต็มที่แล้วเนาะบ้านของฉันอะไรเงี้ยมันความรู้สึกมันบอกไม่ถูกเนาะเหนื่อยก็จริงต้องมาทำความสะอาดอะไรแต่ว่า มันก็โอเคเราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ สามเดือนนะคะพักผ่อนกัน <laughs> ก็อย่างว่าเลยค่ะเนาะบ้านเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยมันก็ทรุดโทรมไปธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเราก็ซ่อมแซมมันไปทีละหน่อยละหน่อยอะค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรมันมากมาย บ้านแบบว่ารกมากเลยนะคะทุกคน ยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าอะไรเลยนะแค่แบบว่าเช็ดพื้นเช็ดอะไรไปทั่วๆนะคะให้มันสะอาดขึ้นมานิดนึงนะแต่ตอนนี้ยังเช็ดไม่หมดเลยนะ เดี๋ยวรถจะออกไปหาซื้อของนะคะเพราะว่าของไม่มีซักอย่างเลยนะในตู้เย็นไม่ว่าจะเป็นน้ำ พวกน้ำปงน้ำปลาอะไรเนี่ย ผงซักฟงซักฟอกไม่ได้ซักผ้าเลยค่ะบ้านของเรานะคะ โอเคจะไปไหนคะ ฮะ
จะไปบิ๊กซี
จะไปซื้ออะไร
อืมขนมหวาน
แค่นั้นน่ะเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะไร ซื้ออะไรอีก
อืม ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงอยากกินเหรอ
จะกิน
โอเค จะไปไหนอีกคะ จะไปไหนดี
จะไปบิ๊กซี
จะไม่ไปที่อื่นอีกเหรอฮะ
ไปเซเว่น
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะทุกคนตอนนี้จะสี่โมงเย็นอยู่แล้วเอ้า Cheers
On the
สวัสดีค่ะ
the village.
ข้างขวาเลี้ยวขวา เนี่ยเอารถมาล้างอยู่นะคะ เพราะว่ารถสกปรกมากเลยนู่นอยู่นู่นค่ะกำลังล้างอยู่นะ ที่เดิมของพวกเรานะคะบิ๊กซีโรซี่ชอบมาก สั่งส้มตำนะคะ แล้วก็ข้าวไข่เจียวให้ลูซี่ลูซี่บอกเขาอยากกินเราก็เลยสั่งแกงป่ามาด้วยซะเลย ร้านประจำนะคะ ร้านส้มตำที่บิ๊กซีนะ อาหารมื้อง่ายๆนะคะ
Dime.
มื้อเดียวนะ ไข่เจียว
¿No estás feliz? ¿Por qué?
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
¿Qué va, te va a quedar Lucy?
ยำเห็ด
¿Por qué no estás feliz?
แกงป่า
Yo
Dime.
สองร้อยบาทนะคะทุกคน
Dime.
quería
¿Mm?
eh, el tuyo porque no
A ver, Lucy, para un poco, te va a caer todo. ¿Querías el mío? ¿Por qué?
porque quiero probar.
¿Por qué? Pero es un poco que pica, ¿eh? Quiero probar, yo te dejo, ¿quieres?
ของป๊าป๊าได้เป็นก๋วยเตี๋ยวกับข้าว
Probar.
Vale. Mira.
ไหนไปดูซิจะเอาอะไร
Oh, ¿qué quieres? Esas dos cosas. Pues mira, ya tienes, ya tienes veinte, te voy a dar otros veinte y le das otro. Bueno, ahí.
เอาอันไหน <laughs> สำรวง หยิบกระวงทุกที เอาไหนอีกคะ
แต่วันนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
กระ
ขอบคุณค่ะ เอาไปเก็บก่อนเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บ โอเคยัง
โอเคแล้ว
บอกว่าไง
กระปุกค่ะ
ได้ของเยอะเหมือนกันเลยนะ ซื้อของเพียบเลยค่ะ แล้วหนูจะเอาอะไรอ่ะ
แม่ จะวันนี้ค่ะ
ไม่เอาแล้ว พอแล้วของหวานลูก
ไม่เอา
ไปขอป๊าป๊าก่อน หนูต้องขอป๊าป๊าไป ป๊าป๊าอยู่ไหน
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ นี่นะ ประมาณนี้ค่ะ ซื้อแต่ของใช้ที่บ้านนะ
จะวันนี้ค่ะ
เนี่ยหมดไปประมาณห้าพันกว่าบาทได้ค่ะ ซื้อของนะ ซื้อรองเท้าให้ลูซี่ด้วย รองเท้าแตะธรรมดานะคะ โอ้ยคุณสามีกดเงิน จ่ายตังจ่ายตัง เรียบร้อยนะคะ สะอาดหมดจด กินอะไรคะลูซี่
กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งซื้อที่ไหนมาคะ
ซื้อ เซเว่น
อ่าเซเว่น อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
น่าจะชอบนะ ราคาสามสิบบาทข้าวเหนียวหมูปิ้ง ลูซี่บอกอร่อย
ดู
อ่า จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำอันนี้บับเบิ้ลอันนี้ทำกิน
อืม กินไม่ได้แล้วไม่เอาแล้วดึกแล้วลูก พอแล้ว
ดูอันนี้
เดี๋ยวนี้เอาไว้ใส่โค้กพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อโค้กให้พรุ่งนี้
โอเค
จ้า เดี๋ยวเอาไว้เล่น จะนอนยังคะ
หนูนอน
ยังไม่นอนยังไม่ง่วงเหรอ
อืม
ไหนแม่ขอดูหน้าหน่อยสิคะ หืมคนสวยของแม่ หืม ไม่เหนื่อยเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปเที่ยวนะ ไปไหม ไปไหมคะ หืม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายวันนี้เจอกันจ้ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนละกันนะ ลูซี่ง่วงนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย